ดีใจมากที่ได้ดูเรื่อง Godzilla 2014 แล้วอยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังเลย ดีใจมากผมเชื่อว่าแฟน Godzilla หลายๆคนก็น่าจะชอบ
ผมว่าถ้าแฟน Godzilla มาดูนี่ประหลอดแตก
อะไรวะ
นี่ไงประหลอดแตก
นี่ Godzilla บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้ครับ มันจะเล่นมุกอะไรเนี่ยอ้าวไลโอเค
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยพอแล้ว ถ้าเกิดใครได้ดู VRZO จะจำได้ว่าเราเคยทำคลิปอันหนึ่ง เป็นคลิปที่เงี่ยวมาก เป็นคลิปที่เกิดจากความกระสันของผมอะที่บอกว่า Godzilla ไม่ทำภาคใหม่ออกมาเลย แล้วเราก็มานั่งวาดรูปกันมีใครได้ดูไหมฮะ ว่าเราต้องคิดตัวสัตว์ประหลาดคู่ต่อสู้ไปให้โตโฮเขาจะได้ผลิตภาคใหม่ออกมา แล้วสุดท้ายผมวาดตัวอะไร ผมวาดแย้ วาดแย้ชมพูไป แล้วก็มีคนมาสมัครด้วยรูปร่างอย่างนั้นจริงๆ อันนั้นน่ะคือไม่รู้กระแสนะว่ามันจะมีมาจริงๆมีมาจริงๆ แล้ววันนี้ได้ดู ฟินอยากจะบอกว่า รอมา 10 ปีเนี่ยจากภาคล่าสุดที่ทางโตโฮเคยทำออกมาแล้วภาค Final War เนี่ยรอมาจนตอนนี้10 ปีพอดี คุ้มจริงๆ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆนะฮะการหนังเรื่อง Godzilla 2014 นะครับ ฉายทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ หนังเรื่องนี้ผมอยากจะบอกแบบ โอ้
พี่กลับบ้านเขาต้องพูดอย่างนี้กับพี่ทั้งวันแน่เลย
โอ้โห ผมเชื่อว่าใครเป็นแฟน Godzilla เจอฉากเปิดตัวไปเนี่ย โอ้
พูดไม่ออก
สุดยอดจริงนะครับอ่ะ ไม่ เฮ้ย spoil
คุณไม่บอกก็ไม่รู้หรอก
เขานึกว่าทายาทอสูรปล่อย
เหมือนวอลเดอมอร์กับแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไง
ก็เอาไปว่าครับผมนะครับหนังเรื่องนี้ยังไงยังไงผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมอ่ะพวกคุณคิดว่าไงฮะหนัง
ก็ดีครับหนังดี
เฮ้ยแค่ก็ดีเองเหรอ ทำไมแค่ก็ดีอ่ะ
ก็ดี
ชอบ Mockingjay ไงชอบ Mockingjay ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ว่าแต่หนังเรื่องนี้พี่ซิ่วยังอยากดูเลย ขอดีดี
โอเคครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับกล้องหมุนไป กล้องหมุนไปครับนี่คือกลุ่มที่มาดูแล้ว มาถ่ายรูปกันดีกว่าไป
เฮ้ยอยู่ด้วยดิ
ตรงนี้มา ขอจาก
หายากใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าก้มมือหน่อยได้ไหม ข้างหน้า ข้างหน้าก้มมือหน่อย
ข้างหน้าย่อนิดนึงย่อนิดนึงให้ข้างหลังได้เห็น
มึงอะลงไปครับ
มาลงมา
บ้า
เหงาพี่ไปถึงข้างล่าง
เดี๋ยวเราพูดคำคม Godzilla พร้อมกัน
ได้
ได้
ขอคำคม Godzilla นะ1 2 3
โอ้หนังเรื่องนี้แม่งแบบว่าโอ้ ยอดจริงๆ
จบข่าว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอ้ย
สนุกจริงๆขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ได้รอ